ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป พระอาจารย์เปลี่ยน ปัญญาปทีโป วัดอรัญวิเวก บ้านปง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งธรรมทายาทสายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวจังหวัดเชียงใหม่ ที่สาธุชนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก พระอาจารย์เปลี่ยน นามสกุลเดิม วงศาจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ณ บ้านโคกคอน ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร พระอาจารย์เปลี่ยน มีโอกาสได้คุ้นเคยกับพระสงฆ์มาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี เมื่อทางบ้านมีงานบุญ ท่านจะทำหน้าที่ไปรับพระที่วัด จึงได้เห็นวิธีเดินจงกรมของพระอาจารย์ลี วัดป่าบ้านตาล และเป็นผู้ที่ได้แนะนำให้ไปหาหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ซึ่งบวชเมื่ออายุมากแล้ว และติดตามหลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ไปปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการยกย่องด้านการบำเพ็ญเพียรไม่ท้อถอย หลวงปู่พรหมได้เดินจงกรมให้ดู และสอนให้เดินด้วย หลวงปู่พรหมจึงเป็นพระอาจารย์องค์แรกของพระอาจารย์เปลี่ยน เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้บวชที่วัด ธาตุมีชัย บ้านโคกดอน ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร เนื่องจากวัดธาตุมีชัย เป็นวัดฝ่ายมหานิกาย ดังนั้น เมื่อพระอาจารย์เปลี่ยน บวชแล้วจึงย้ายไปอยู่วัดทุ่งสว่าง บ้านโคกคอน ตำบลโคกศรี อำเภอสว่างดินแดน จังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นวัดธรรมยุต ท่านมีความสบายกายสบายใจมาก เพราะได้ปล่อยวางภาระต่างๆ ท่านได้เริ่มออกธุดงค์ไปจังหวัดต่างๆ เพื่อแสดงหาโมกขธรรม และได้พบกับพระอาจารย์ที่ได้ยินกิตติศัพท์ ทั้งภาคอีสาน ภาคใต้ และภาคเหนือ แต่ที่พระอาจารย์เปลี่ยนอยู่ฝึกปฏิบัติธรรมด้วยนานๆ และรับใช้ใกล้ชิดคือ หลวงปู่พรหม จิรปุญโญ หลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่ตื้อ อจลธรรมโม และหลวงปู่แหวนสุจินโน ส่วนพระอาจารย์รูปอื่นๆ เช่น อาจารย์จวนกุลเชษโถ หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่คำดี ปภาโส หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ครูบาอินทจักรรักษา อินทจักโก หลวงปู่สาม อภินจโน พระอาจารย์วัน อุตตโม หลวงปู่แว่น ธนปาโล หลวงปู่ผาง จิตตคุตโต ที่ท่านได้พบนั้นต่างมีเมตตาเทศอบรม ทำให้ท่านมีความก้าวหน้า ในการปฏิบัติธรรมยิ่งขึ้นไปเป็นลำดับ ทั้งทางด้านสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ระหว่างที่พระอาจารย์เปลี่ยนได้ธุดงค์ในแต่ละพรรษา ก็ได้เผชิญกับอุปสรรคต่างๆนานา ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เผชิญกับการขับไล่ของชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจท่าน เผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ แต่ท่านก็สามารถผ่านพ้นมาได้ โดยใช้ธรรมะทั้งสิ้น ในการธุดงค์ครั้งที่แปด ขณะที่อยู่วัดป่าสลวง พระอาจารย์เปลี่ยนได้นิมิตว่า ตัวท่านเองลอยอยู่บนท้องฟ้า แล้วมองลงมาเห็นหลวงปู่ชอบฐานสโม กำลังเดินเอาผ้าอาบน้ำคลุมศีรษะ ท่านจึงลงมากราบนมัสการหลวงปู่ชอบ ได้ถามหลวงปู่ว่าจะไปไหน หลวงปู่ตอบว่าจะไปสรงน้ำ แล้วก็เดินเลยไป ท่านจึงลอยขึ้นไปเบื้องบนอีกครั้งหนึ่ง ผ่านบ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งออกมานั่งไหว้นิมนต์ให้ท่านลงมาพักที่สำนักแห่งหนึ่ง และจะถวายรองเท้าแก่ท่านสี่คู่ ต่อจากนั้นท่านจึงลอยกลับไปวัดป่าสลวง หลังนิมิตได้ประมาณสิบวัน พระอาจารย์เปลี่ยนก็ออกธุดงค์ไปวัดป่าอาจารย์ตื้อ ปากทางเข้าโครงการชลประทานแม่แฝก อำเภอแม่แตง ได้พบหลวงปู่ตื้อ และเล่านิมิตให้หลวงปู่ฟัง หลวงปู่บอกว่าจะมีโยมมาอุปถากในภายภาคหน้า พระอาจารย์เปลี่ยนอยู่กับหลวงปู่ตื้อ จนกระทั่งขึ้นสามค่ำเดือนสามปีมะเมีย จึงเดินธุดงค์ต่อไป และได้ผ่านไปพบวัดร้าง คือ วัดอรัญญวิเวก สำนักสงฆ์วัดอรัญญวิเวก บ้านปง ชาวบ้านเรียกว่า วัดดอยบ้านปง ดูสภาพวัดเหมือนนิมิตที่ท่านได้เห็น เมื่ออยู่ที่วัดป่าสลวง ท่านได้เดินสำรวจจนทั่วบริเวณ เห็นว่าเงียบสงัดดีมาก จึงตกลงใจพักปฏิบัติธรรม ณ สำนักนี้ ท่านเลือกกุฏิที่ดีที่สุดในขณะนั้นเป็นที่พัก มีสองห้อง แต่ปลวกกินเสียหนึ่งห้อง อีกห้องหนึ่งมีสภาพพออยู่อาศัยได้ ทราบภายหลังว่าเป็นกุฏิที่หลวงปู่แหวนเคยพักและจำพรรษา พระอาจารย์เปลี่ยนอยู่กุฏิหลวงปู่แหวนได้สองวัน ตกกลางคืนขณะนอน ได้นิมิตเห็นพระรูปหนึ่ง ไต่เสากุฏิขึ้นมา เอามือมาตีที่หน้าท่าน ท่านจึงตีตอบบ้าง พระองค์นั้นจึงลงจากกุฏิไป ภายหลังท่านได้นั่งสมาธิดูจึงทราบว่า พระองค์นั้นคือหลวงพ่อคำ ได้เสียชีวิตไปในสมัยที่จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่แหวน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และได้เห็นโครงกระดูกของผู้อื่นมากมายภายในกุฏินั้น อยู่วัดอรัญญวิเวก บ้านปงได้สี่วัน ชาวบ้านในละแวกนั้น มีแม่บัวคำและสามีชื่อนายเมา หนานศรีทน และคนอื่นๆ ท่านได้จำพรรษาอยู่เพื่อโปรดเขาเป็นการชั่วคราว แม่บัวคำได้ซื้อรองเท้ามาถวายทั้งสามคู่ จากตลาดบ้านปง ซึ่งมีแต่คู่เล็กๆ ท่านรับไว้แต่ใส่ไม่ได้ ในที่สุดแม่บัวคำได้วัดเท้าและสั่งตัดจากในเมืองเชียงใหม่ถวายอีกหนึ่งคู่ แม่บัวคำจึงได้ถวายรองเท้าแก่พระอาจารย์เปลี่ยนสี่คู่ จริงตามที่ได้บอกไว้ในนิมิต หลังจากอยู่วัดอรัญญวิเวกบ้านปง ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ก่อนเข้าพรรษา พระอาจารย์เปลี่ยนได้นั่งสมาธิตรวจดูวัดในอดีต จึงเห็นว่าใต้โบสถ์มีพระพุทธรูปทองสององค์ คุณแม่บัวใส ซึ่งเป็นพี่สาวของแม่บัวคำ ปัจจุบันได้ถึงแก่กรรมไปแล้วทั้งสองท่าน เป็นผู้สร้างโบสถ์ และเป็นหัวแรงในการก่อสร้างสิ่งต่างๆในวัด ตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันนี้ มีพระที่ร่วมมือในการก่อสร้างห้าท่านคือ หลวงพ่อคำอ้าย มีพรรษาห้าพรรษา พระอาจารย์เปลี่ยนมีพรรษาสี่พรรษา พระอีกสามองค์ มีพรรษาลดหลั่นกันลงมา โบสถ์ในอดีตแรกก่อสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก่อปูนขึ้นมาและตีไม้ขึ้น พอเป็นรูปร่างโบสถ์เท่านั้น ภายในมีพระพุทธรูปดินปั้นสามองค์ ทองสำริดสององค์วางเรียงกัน พระอาจารย์เปลี่ยน ได้ถามพวกภพภูมิต่างๆ ที่อยู่ในวัดอรัญญวิเวกบ้านปง ถึงเรื่องอายุของวัดได้รับคำตอบว่า วัดสร้างมานาน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ปี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระอาจารย์เปลี่ยน บวชเป็นพระมาถึงปัจจุบันได้เจ็ดชาติแล้ว ท่านได้ร่วมก่อสร้างวัดอรัญญวิเวกบ้านปง ในชาติที่สอง แล้วชาติปัจจุบันเป็นชาติที่เจ็ด ในพรรษานี้พระอาจารย์เปลี่ยน ได้ใช้สมาธิเป็นบาทในการพิจารณาธรรม ทำให้ปัญญาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และมีความละเอียดยิ่งขึ้น ท่านได้คิดถึงครูบาอาจารย์หลายองค์ ที่สอนให้พิจารณาเรื่องขันธ์ห้า และให้ละทิ้งขันธ์ห้า แล้วก็เกิดปัญญา พิจารณาอะไรก็เห็นเป็นกองกระดูกไปหมด เวลาออกบิณฑบาตมีคนใส่บาตร ท่านพิจารณามือผู้ที่กำลังใส่บาตร ก็เห็นกระดูกแตก ร่วงลงไปในบาตรมองไม่เห็นข้าว ตัวผู้ใส่บาตร ก็แตกลงไปกองทับกับพื้นด้วย พระอาจารย์เปลี่ยน พำนักอยู่วัดอรัญญวิเวกบ้านปง เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จนถึงปัจจุบัน